สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดารัตน์ ชยมังคะกุล รหัสนักศึกษา 64040140115 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาพูดในหัวข้อที่ได้ไปศึกษามานะคะสำหรับการประกันคุณภาพนะคะ การประกันคุณภาพมีทั้งประกันคุณภาพภายในและประกันคุณภาพภายนอกนะคะ การประกันคุณภาพภายในนะคะ หมายความว่าการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายในนะคะ โดยบุคลากรของสถานศึกษานั้นเอง หรือโดยผ่านหน่วยงานต้นสังกัดที่มีหน้าที่กำกับดูแลสถานศึกษานั้นนะคะ ส่วนการประกันคุณภาพภายนอกนะคะ หมายความว่าการประเมินผลและการติดตามตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาจากภายนอก โดยส่วนสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพของการศึกษา หรือบุคคลหรือหน่วยงานภายนอกที่สำนักงานดังกล่าวรับรอง เพื่อเป็นการประกันคุณภาพและให้มีการพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาค่ะสำหรับการประกันคุณภาพนะคะ จะอยู่หน้าที่ 28 หมวดที่ 6 นะคะ หมวดที่ 6 นะคะ มาตรฐานการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ มาตรฐานที่ 47 นะคะ มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับ โดยประกอบด้วยระบบการประกันคุณภาพภายใน ระบบการประกันคุณภาพภายนอกนะคะ ระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ให้เป็นไปตามกำหนดในกฎกระทรวงนะคะ ต่อไปนะคะเป็นมาตรฐานที่ 48 นะคะ ให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษา จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และถือว่าการประกันคุณภาพภายในเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยมีการจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเปิดเผยต่อสาธารณชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษานะคะ และเพื่อรับรองการประกันคุณภาพภายนอกค่ะ มาตรฐานที่ 49 นะคะ ให้มีสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษานะคะ มีฐานะเป็นองค์การมหาชนทำหน้าที่เพื่อพัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และทำให้เกิดการประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อให้มีการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงความมุ่งหมายและหลักการ และแนวการจัดการศึกษาในแต่ละระดับตามกำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้นะคะ ให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกสถานศึกษาทุกแห่งอย่างน้อย 1 ครั้งในทุก 5 ปี นับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้าย และเสนอผลการประเมินต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชน ส่วนมาตรฐานที่ 50 นะคะ ให้สถานศึกษาให้ความร่วมมือในการจัดเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆ ที่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับสถานศึกษา ตลอดจนให้บุคลากร คณะกรรมการของสถานศึกษารวมทั้งผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนที่พิจารณาเห็นว่าเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการกิจของสถานศึกษานะคะ ตามข้อ ตามคำร้องขอของสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือบุคคล หรือหน่วยงานภายนอกนะคะ ที่สำนักงานดังกล่าวรับรอง ที่ทำการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษานั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะ มาตรฐานที่ 51 นะคะ มาตรฐานสุดท้ายนะคะ ในกรณีที่มีผลการประเมินภายนอกของสถานศึกษาใด ไม่ได้ตามมาตรฐานที่กำหนดให้สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาจะทำข้อเสนอแนะการปรับปรุงแก้ไขต่อหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อให้สถานศึกษาปรับปรุงแก้ไขภายในระยะเวลาที่กำหนด หากมิได้ดำเนินการดังกล่าวให้สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ต่อคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการอาชีวศึกษา หรือคณะกรรมการอุดมศึกษา เพื่อดำเนินการให้มีการปรับปรุงแก้ไขค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ